สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนของรถเข็นเด็ก Bronco รุ่นไฮบริดนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของเรานะครับทำไมถึงบอกอย่างนั้นนะฮะ คุณพ่อคุณแม่เคยเคยมีคำถามในใจไหมครับว่าเอ้ยเราอยากจะหารถเข็นที่ดีที่สุดให้ลูกเนี่ย สักคันหนึ่งเนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหน จริงๆผมตอบให้ได้เลยนะรถเข็นที่ดีที่สุดไม่มีนะแต่รถเข็นที่ตอบโจทย์ได้มากที่สุด ตั้งครอบคลุมตั้งแต่เด็กแรกเกิดถึงโตเนี่ยมีก็คือรถเข็นเด็ก Bronco ไฮบริดหน้าตาอย่างนี้นะครับ เป็นรถเข็นเด็ก cabin size สามารถพกพาขึ้นเครื่องบินได้นะครับ แต่ฟังก์ชันของมันเนี่ยรุ่นเนี้ย โดยเฉพาะแบรนด์ Bronco ของเรานะครับ สามารถ ใส่ฟังก์ชัน เออมันเอาข้อดีของรถเข็นคันใหญ่กับคันเล็ก มาไว้รวมกันในคันเดียวนะครับ ในแง่ของหลังคานะครับ หลังคาเนี่ยจะได้แบบคุมมิดมากๆนะครับ คุมได้มิดเลยนะครับ หลังคาทำให้สามฟอร์มอันนี้ฟอร์มที่สองครับ ฟอร์มที่สามก็อย่างนี้ เห็นไหมฮะ มิดเลยนะครับ แล้วด้านในก็เป็นป้องกัน ยู วี ในแง่ของ เรื่องของเบาะรองนอนนะฮะ ตัวเนี้ยเบาะรองนอนของเราเนี่ยจะทำมายาวเท่ารถ เท่าขนาดรถเข็นไซส์ใหญ่เลย ทั้งที่มันเป็นขนาด cabin size นะ cabin size เนี่ยจริงๆเบาะไม่ต้องเป็น cabin size ขนาดเบาะความยาวของเบาะเนี่ย ของรถเข็นเนี่ยอยู่ทั่วไปประมาณเจ็ดสิบแปดเซนแต่ของเราเนี่ยแปดสิบหกเซนเลยนะครับ แล้วสามารถต่อเบาะเรานอนออกไปเป็นร้อยเซนได้โดยใช้อุปกรณ์ที่เราเรียก Extra Leg Rest นะครับ มีเฉพาะของแบรนด์ Bronco เราเท่านั้นเลยนะครับ ในแง่ของข้อที่สามนะครับ เรื่องของขนาดความจุใต้ตะกร้าครับ รถเข็น cabin size ส่วนใหญ่ปกติแล้วเนี่ย มันเขาจะทำออกมาให้กระทัดรัดใช่ไหมฮะ แต่ของเราเนี่ยกระทัดรัดจริง ตะกร้าเนี่ยสามารถจุได้ยี่สิบสี่ลิตร คือเยอะมากๆนะครับ ตะกร้าใหญ่มากๆนะฮะเราสามารถเปิดออก ตรงนี้ได้ด้วย มีไว้ทำไมล่ะครับ เวลาปรับที่นอน ลงมาใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเป็นรถเข็นรุ่นเก่าๆ เราต้องเปิดตรงนี้แล้วหยิบของ แต่ตรงของ Bronco Hybrid เราไม่ต้องนะครับ เราหยิบของตรงนี้ได้เลยนะครับ มีรูระบายอากาศ ที่กว้างมากนะครับ รถเข็นของเราเนี่ย รุ่นนี้มีทั้งหมดหกสีนะครับ ตัวนี้เป็นสี limited ของเรานะครับ นี่เลย มีรูระบายอากาศกว้างมากๆนะครับ ถอดซักได้ทั้งคันนะครับ ของเราอ่ะรุ่นนี้เราจะเด่นเรื่องฟังก์ชันนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ รถเข็นของเราเรารองรับน้ำหนักได้ถึง สี่สิบ กิโลกรัมนะครับ มีโช้คหน้าโช้คหลัง อันนี้เป็นระบบเบรกนะครับ เหยียบปุ๊บ โช้คหน้าโช้คหลังนะครับ ตัวเฟรมเนี่ย ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเคยไปเดินงาน บี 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 หลังๆมาเนี่ยจะเห็นโมเดลที่แบบหน้าตาเยอะมาก แต่ของเรา Bronco นะบอกอย่างนี้เลยนะครับ ซื้อรถเข็นเด็ก Bronco ได้ฟังก์ชันแบบ Bronco นะครับ ตัวเฟรมเนี่ย เราไม่ได้เป็นเกรดอลูมิเนียมทั่วไปนะ เราก็มีเกรดเฉพาะของเราที่เราเลือกใช้มา แล้วก็คือพัฒนาไปเรื่อยๆ ตัวนี้เป็นโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วครับนะ ก็จะมีรายละเอียดที่แบบ ไม่เหมือนแบรนด์อื่นเอาง่ายๆครับ เราเราเรามีแบบความเป็นเฉพาะของเราเองเลยฮะ อย่างเรื่องของฟังก์ชันก็เหมือนกัน ล้อเนี่ย ของเราก็จะใหญ่มาตั้งแต่แรก ลองสังเกตนะครับ ล้อหลังจะใหญ่กว่าล้อหน้า ล้อสามารถถอดออกได้ด้วยมือเปล่าทั้งสี่ล้อนะครับ ก็เป็นลูกปืนแบริ่งนะฮะ แถมยังอัปเกรดขนาดไซส์ของล้อได้ด้วยนะครับ นะครับ จะมีล้อใหญ่ให้อัปเกรดได้นะเรียกว่าล้อ Extra Large Wheel นะครับ เวลาอัปเกรดคือเปลี่ยนล้อเก่าออกเสียบล้อใหญ่เข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบ ขนาดล้อเล็กกับล้อใหญ่ให้ท้ายคลิปนะครับ แถม มันยังพับกลางได้สะดวกมากๆครับพับแล้วก็ลากเข็นได้ นะขึ้นเครื่องบินได้นะครับ สำหรับครอบครัวลูกแฝดเนี่ยชอบมาซื้อรุ่นนี้มากแล้วข้อดีของมันอีกอย่างคือสามารถเชื่อมเป็นรถแฝดได้ครับ แบบนี้ครับ จับมาชนกันอย่างนี้ได้เลยนะครับเราจะเชื่อมเป็นรถแฝดโดยใช้ connector นะครับที่ทำมาเฉพาะของเราเลยนะครับ connector ก็จะมีสามตัวนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มีสองตัวเชื่อมไว้ด้านหน้า ทำแบบนี้ แล้วก็บิดนะครับสามารถถอดแยกได้นะครับเวลาเจอทาง คับแคบหรืออะไรอย่างเงี้ยครับตัวนี้เป็นรถเข็นแฝดสมัยใหม่นะครับ ผมทำเป็นรถเข็นแฝดแบบแยกได้เนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ดนะมันเป็นเทรนด์ใหม่นะฮะ เพราะว่ารถเข็นแฝดส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ เพิ่มแบบ รุ่นแบบเก่าเนี่ยมีอยู่ประมาณหลักๆสามแบบคือแบบที่เป็นโครงสร้างรถแฝดแบบเป็นโครงสร้าง เอ่อข้อข้อข้อดีของเขาคือมันเวลาเป็นแฝดโครงสร้างมันก็จะพับเก็บง่ายคันเดียวจบแต่ว่าข้อเสียเขามีนะแฝดโครงสร้างเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับโดยมาตรฐาน ความกว้างของเบาะที่นั่งรถเข็นเด็กเนี่ยจะประมาณ สามสิบห้า เซนถ้าพอเป็นแฝดโครงสร้างปุ๊บเขาจะทำให้มันเล็กลงมาอีกมันจะเหลือประมาณสักสามสิบเซนอย่างนี้ครับก็จะทำให้เวลาเด็กนั่งเนี่ยค่อนข้างแบบแคบๆเพื่อเวลาตัวโตมากขึ้นจะรู้สึกว่าเขาอึดอัดนะครับอันนี้เป็นแฝดโครงสร้างแฝดประเภทที่สองคือแฝด หน้าหลัง ก็จะเป็นรถแบบว่า คันเดียวเหมือนกันแล้วก็เราจะวางลูกคนหนึ่งไว้ด้านตรงนี้อีกคนหนึ่งไว้ด้านนี้ ตรงนี้ก็ดีนะครับเพราะมันมันได้เอ่อ dimension เหมือนรถรถรถคันเดียวแต่ว่าข้อเสียของแฝดแบบนี้คือ สมมุติเกิดในกรณีแบบเด็กแรกเกิดออกมาทั้งคู่นะฮะ คนที่นั่งเด็กที่นั่งหน้าเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเขาจะทำอะไรเพราะว่าคุณพ่อแม่เราจะมองได้แต่คนที่อยู่ใกล้ตัวเรา คือมันอยู่ห่างจากเราไปเวลาเขาแหวะนมแบบเราจะไม่รู้เลยเลยครับ แฝดประเภทที่สามแฝดบนแฝดล่างนะครับตัวนี้ก็คล้ายๆกับแฝดหน้าหลังแต่แฝดบนแฝดล่างเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ คือที่นั่งปกติแล้วของรถเข็น เด็กนะครับก็จะสูงจากพื้นประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแต่แฝดบนแฝดล่างที่ผมเคยเห็นเนี่ยก็จะมีแบบชั้นบนอย่างนี้และชั้นล่างก็จะอยู่ต่ำกว่า สี่สิบเซน คือในกรณีที่แบบว่าเวลาเราเข็นแบบ outdoor มันก็จะมีฝุ่นนะครับก็จะมีเรื่องของฝุ่นสำหรับคนที่น้องที่นั่งอยู่ข้างล่างตัวรถเข็นแฝดแบบแยกได้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่เป็นแบบสมัยใหม่เลยนะครับก็จะทำมา หักลบข้อเสีย ของรถแฝดรุ่นเก่าๆมาก็คือแบบว่า สามารถเข็นไปไหนมาไหนได้สะดวกเข้าออกลิฟต์ได้สบาย ถึงเวลาอยากแยกก็แยกกันได้นะครับ แล้วก็ที่นั่งไม่ได้อยู่ต่ำเกินไป เราก็สามารถ สดเอ่อมองลูกได้ทั้งสองคนเท่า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 กันสมมติถ้าเกิดไปกับ คุณแม่แค่คนเดียวนะครับไม่ได้มีพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเวลาแยกเราก็แยกอย่างนี้ได้เลยนะครับ แค่ปลดอะแดปเตอร์ออกอย่างนี้นะครับ แถมยังพกพาขึ้นเครื่องบินได้ด้วยนะครับ มันประหยัดเนื้อที่ในรถอีกต่างหากนะฮะ คือครอบครัวลูกแฝดก็จะมี ปัญหาในการเลี้ยงลูกไม่เหมือนกับ ครอบครัวที่มีลูกคนเดียวนะครับ มันจะมีเรื่องของขนาด ต้องการพับประหยัดพื้นเนื้อที่พับกางสะดวกรวดเร็วนะครับ เวลาพับก็แค่นี้ครับสองคันง่ายๆพับกางมือได้เลยพับกางมือเดียวได้เลย แล้วก็เก็บไปหลังรถนะครับ ตอนนี้เรามาดู เปรียบเทียบขนาดล้อ ของ ตัวเอ่อที่ผมบอกตอนแรกนะว่าล้อเล็กกับล้อใหญ่ต่างกันยังไงนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนจากคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เวลาเราเปลี่ยนล้อเนี่ยเราก็คือ ถอดล้อออกมาได้เลยด้วยมือเปล่าเลยนะครับ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่แบบต้องการรถที่แบบว่าใช้คันเดียวจบแรกเกิดถึงโตเนี่ยครับเราจะแนะนำ BRONCO Hybrid เลยนะฮะ เพราะว่าของเราเนี่ยไม่เหมือนแบรนด์ไหนจริงๆครับ มันมีรายละเอียดที่แตกต่างกันมากครับ เนี่ยนะครับ พอเปลี่ยนเป็นล้อใหญ่แล้วก็จะดูเท่ขึ้นนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูกันเลยนะครับ ข้อดีของการเปลี่ยนล้อใหญ่ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ล้อใหญ่ก็ เหมือนกับเราขี่จักรยาน เอ่อ ร้อยยี่สิบ นิ้วไปขี่เป็น ร้อยยี่สิบหก นิ้วแน่นอนครับ ร้อยยี่สิบหก ต้องข้ามสิ่งกีดขวางได้ดีกว่า นุ่มกว่านะครับ ขี่ง่ายกว่า เหมือนกันครับรถเข็นเด็กพอเปลี่ยนเป็นล้อใหญ่ปุ๊บ เอ่อ รถเข็นที่เป็นล้อใหญ่เนี่ยก็จะเข็นง่ายนุ่มมือนะครับ แล้วก็ซับแรงมากขึ้น ขนาดหน้าล้อเนี่ยของล้อใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างหนากว่าล้อเล็กอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูครับ เนี่ยครับขนาดหน้าล้อ อันนี้คือล้อใหญ่ของเรานะนี่ล้อเล็ก เห็นไหมครับ หลังๆวันนี้ก็ของเรามีโปรโมชั่นให้เลือกล้อนะครับ ระหว่างล้อ normal wheel กับล้อ extra large wheel นะครับ หลังๆวันนี้ก็เคยบอกตรงๆว่าแทบจะไม่มีใครเลือกล้อเล็กแล้วครับ ส่วนใหญ่จะไปล้อใหญ่หมดเลย ล้อใหญ่ของเราเนี่ยถึงจะเปลี่ยนล้อแล้วก็สามารถขึ้นเครื่องบินได้นะครับ เพราะว่ามันก็ ขนาดของเขาเดี๋ยวนี้เวลาขึ้นใช้งานจริงๆขึ้นเครื่องบินคือเขาแค่เห็นว่าต้องมีถุงเขาไว้ขึ้นโดยเฉพาะสายการบินแอร์เอเชียเนี่ยจะขึ้นง่ายมากครับไม่มีปัญหาเลยเลยนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับกฎของสายการบินแต่ละ บริษัทที่ลูกค้าเลือกใช้เลยนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งขนาดความสูงเนี่ยพอเปลี่ยนเป็นล้อใหญ่ปุ๊บ อย่างล้อเล็กนะครับสูงจากพื้นเนี่ยสี่สิบสี่เซนพอเปลี่ยนเป็นล้อใหญ่เนี่ยจะสูงจากพื้น สี่สิบแปดเซนนะครับจะต่างกันประมาณสี่เซนมันก็ ช่วย ทำให้สูงขึ้นมานิดนึงนะครับอย่างอื่นก็เหมือนเดิมครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมไม่มีผลต่อการพับการกางอะไรทั้งสิ้นนะครับ นะครับ ของเรามีฟังก์ชันเด่นอีกอย่างหนึ่งที่บอกไปตอนแรกนะครับว่ารถเข็นรุ่นนี้มันเป็น full function ใช้งานได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงโตผมอธิบายง่ายๆตามตาม step นี้เลยแล้วกันนะครับแรกเกิดเนี่ยเด็กรถเข็นที่สามารถปรับเบาะนอนลงไปได้เนี่ยคือรถเข็นแรกเกิดทั้งหมดเพราะว่าเด็ก แรกเกิดมาเนี่ยเขาต้องการนอนนอนอย่างเดียวเลยเรามี baby support วางแผนหนึ่งก็คือนอนใช้จนถึงหกเดือนเด็กเด็กเขาเริ่มนั่งได้ก็คือมานั่งนะครับก็ปรับนั่งนะครับ ปรับนั่งอย่างนี้ พอเขา เริ่มหนึ่งขวบขาเริ่มยาวก็นั่งเหมือนเดิมแต่ขาเขาเริ่มมาอยู่ตรงนี้แล้ว สองถึงสามขวบขาเริ่มยาวอ่ะปรับ ให้มีรองนอนนะครับช่วงนี้แหละครับที่ว่า จะเป็นจุดต่างระหว่าง Bronco กับแบรนด์อื่นของเราเนี่ยสามารถต่อเบาะรองนอนยาวมาได้เป็นร้อยเซนสำหรับเด็กสามขวบที่สูงเก้าสิบเซนขึ้นไปนะครับอย่างที่บอกครับเบาะรองนอนของเราเนี่ยยาวแปดสิบหกเซนนะฮะเธอเก้าสิบเซนข้อข้อเท้าเขาจะมาอยู่นี่เธอโดยปกติแล้วเวลาเขานอนเนี่ยขาเขาจะห้อยเข่าเขาจะงอใช่ไหมมันทำให้เขาเมื่อยบางทีนอนไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ของเราเนี่ยสามารถใส่แผ่นเอ็กต้าเล็กๆเข้าไปได้อีกนะครับ เบาะมันก็จะยาวออกมาเป็นร้อยเซนนะครับ ใช้งานง่ายมากๆครับผมเวลาใส่แผ่นเอ็กต้าเล็กๆแล้วก็มีผลต่อการพับกางนะครับ ใช้งานสะดวกมากๆถ้าสนสนใจยังไงก็ inbox มาได้นะครับทั้งหมดมีหกสีนะครับขอบคุณมากครับ